ไหน หยุดหยุด
จับทางหมดทุกแบบมันเหนื่อยได้ละมั้ง จับทางบ่ถือกล้วยไหม
สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ วันนี้ผม จะพา เอฟ ซี พี่น้องมาเบิง เจ้าเขาดินนะครับพ่อพันธุ์ควายที่กำลังโด่งดังในตอนนี้นะครับอยู่คอก ลูกทุ่งฟาร์มบ้านขาม อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูของเสี่ยเอี่ยวนะครับ ครับสวัสดีครับเสี่ยเอี่ยวครับ
ครับสวัสดีครับ
เคยเห็นตาในคลิปของช่องหลานหล่า
ครับ
กะผมกัตะลึงนะครับที่เห็นเขาดินที่เห็นพ่อพันธุ์ควายที่มีเขาทรงแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ กะ มีโอกาสได้มาหานะครับที่พี่เอียวนะครับซอยเราประวัติของ เจ้าเขาดินให้ เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นฟังนะครับ
ครับผม อ่าสำหรับอันเจ้าเขาดินนะครับ เจ้าเขาดินเป็นลูกของแสน CP
ครับผม
กับอ่าแม่คำแพงสายปานสุรินทร์นะครับ
ครับผม
ลักษณะโดดเด่นของเขาดินก็คือมีลักษณะ วงเขาที่เปิดกว้างนะครับ
ครับ
โค่นเขาดอกเขาใหญ่
ครับ
เป็นควายที่มีลักษณะ ที่ค่อนข้างบึกบึน
ครับ
หนาลึกนะครับ กระดูกใหญ่นะครับ
ครับผม
ลำโตดี คือเนี่ยครับเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งก็คือ
แมนแมนครับ
มีเสน่ห์ก็คือ เปิดวงเขาเปิดสวยดีนะครับมีมนต์เสน่ห์
ตอนนี้เพิ่นอายุได้จักจักปีแล้วครับ
ตอนนี้เขาดินอายุห้าปีครับ
ห้าปี
ครับผม
สูงหลายปานใดครับ
ความสูงอัปเดตตอนนี้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าบวกครับ
ร้อยหกสิบห้าบวก
ครับน้ำหนัก อ่าประมาณหนึ่งพันสองร้อยกิโลกรัม
หนึ่งตันสองร้อยกิโลกรัม นะครับ
ครับผม
แล้ว ถ้าเกษตรกร เอฟ ซี อยากเอาควายแม่เข้ามาเพื่อจะขอแนวเขาดินนี่คิดอัตราค่าบริการแบบแบบไหนครับเสี่ยเอี่ยวครับ
กาสำหรับเขาดินนะครับ อ่า ถ้ามาผสมไปกับกา สามพัน บาทรับประกันสามครั้ง
ครับผม
ถ้าเป็นน้ำเชื่อกาชุดละ สามพัน สิบแถมสองนะครับ
ครับผม
สำหรับโครงการกาเปิดเป็นช่วงนะครับปกติที่ผ่านมากา อ่าเป็นโครงการ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
นะครับสำหรับตัวเดียวถ้าเป็นแม่ลูกมากกว่า สองหมื่น บาทนะครับ
ถ้ามีลูกติดมานำสองสองหมื่นบาท
สำหรับ แม่นครับเพราะว่ามีลูกติดมากกว่าสิมีการดูแลเพิ่มขึ้นอีก
เพิ่มเพิ่มเติมเป็นค่าเลี้ยงเลี้ยงดู
แม่นครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่เป็นทางเลือก สำหรับผู้มักสไตล์ แบบเขาดินนะครับ
ครับผม
มีจุดเด่น
ครับ
หลายหม่องคือกันครับ
ครับผม มีอย่างเนี้ยครับเด่นเด่น
นี่นะครับเอกลักษณ์ก็คือทรงเขา
ส่งเขา
ครับผมหน้า
นะครับเอฟ ซี พี่น้องครับ
หน้าตาแข้งขาใหญ่ครับตอนนี้ครับ
ครับผม
ความหนาความลึกครับ
ครับผม
ขาใหญ่นะครับ
นี่นะครับเอฟ ซีพี่น้อง
ความหนาความหนากันอาจจะเมตรเมตรกว่าครับ
ความหนาคือจากหลังลงมาหาทองนะครับ เอฟซีพี่น้องครับ
แม่ครับความหนาความลึก
ความลึกนะครับ
ขวัญดีไข่ดีนะครับ
ขวัญดีไข่ดีขวัญ
ครับความสูงความสมบูรณ์ ใช่นะ
ถ่ายมะนาวตัดนะครับ เอฟ ซี พี่น้อง
หางไข่ดีครับ
ไข่ดีไข่เพียงไข่เสมอนะครับ
ไข่เสมอดีนะครับ
ไข่เสมอ
เขาดิน ทางนี้ก็ขวัญนะครับขวัญ
เอ่อ
ค่อยขวัญตกสวง
นี่ นี่นะครับขวัญขวัญตกตกส่วงนะครับเอฟ
ครับผม
ซี พี่น้องครับ ผู้เฒ่าบางคนเพิ่นก็สิเอิ้นว่าขวัญปิดไทยนะครับไทย
ครับขวัญปิดไทย
คือเงินเขาแล้วบ่ออก เงินทองเขาแล้วปิดไว้เลยนะครับ
ครับผม ครับ
ซึ่งมีอยู่ในเจ้าเขาดินนี่นะครับขวัญอยู่ข้างขวาขวัญปิดสวาบนะครับ คนไทยภาคกลางเพิ่นเอิ้นสวาบนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ
สำหรับผู้ใดที่สนใจเขาดินก็ถือว่าฝากเป็นทางเลือกนะครับ มีทางนำเสื้อมีทางผสมโตนะครับ
ครับ
ก็สามารถติดต่อ สอบถามมาได้นะครับ
ครับผม
ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ สอง สี่ สาม ห้า แปด ครับ
ครับผม ตัวติดต่อพี่เสี่ยเอี่ยวได้ที่ลูกลูกทุ่งฟาร์ม
ครับ ครับ ครับเบอร์เบอร์ เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เลยครับ
ครับผมคือสามารถทักไลน์ได้ตามเบอร์
ครับผมหรือว่า Facebook กับลูกทุ่งฟาร์มควายงามจังหวัดหนองบัวลำภู
เบอร์โทรเบอร์ ครับผมหรือจะทักทาง Facebook ก็ได้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับ
จากเนี้ยออกลาครับ
ครับถึง เอฟ ซี พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ มีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ ภูดินนำนะครับ ที่แต่ภาพว่าเบิ่งจากเขาดินจึงเป็นพ่อพันธุ์ควายที่ชื่อเสียงโด่งดังหน้าตาดูดันเท่นะครับ ที่ผมก็ติดตามเพิ่งได้ไม่เห็นตัวจริงกะ บ่ผิดหวังนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าบวกนะครับ ช่วงนี้เพิ่นหาวนะครับเพราะว่ามันมีควายแม่เขามาหาเพิ่นเรื่อยๆเมื่อเช้าก็มีควายแม่น้อยนางหนึ่งเขามาเพิ่นก็เลยหาวเพิ่นอาจจะบ่หยุดนิ่งการถ่ายทำก็ยากนะครับ เอฟ ซี พี่น้อง ผมจะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ